สวัสดีครับนักเรียนเราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในแบบฝึกหัด 4.3 นะครับลูกพลับ 3 ถุงนะครับ ลูกพลับ 3 ถุง แต่ละถุงบรรจุลูกพลับจำนวนเท่าๆกัน นับรวมได้ 12 ผลนะครับ ลูกพลับมี 3 ถุงนะครับนักเรียนโอเคมี 3 ถุงนะครับ มี 3 ถุง แต่ละถุงบรรจุได้ นะครับ นับรวมแล้วเนี่ย12 ผลเนี่ย มี 12 ผลนะครับ ก็คือมี 3 ถุง ถุงที่ 1 ถุงที่ 1 ถุงที่ 1 ก็คือ 3 ถุงนะครับ 3 ถอ 3 ถุง 12 ผลนะครับโอเคจดไว้ก่อนนะครับ โหน่งซื้อลูกพลับ 5 ถุง จะได้ผลละจะได้กี่ผลก็คือหมายความว่าโหน่งเขาจะซื้อ 5 ถุงนะครับ ซื้อ 5 ถุง 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุงคุณครูเขียนเพื่ออธิบายนะครับ แต่วิธีทำอาจจะไม่ต้องเขียนอะไรที่ยืดยาวแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่า 1 ถุงเนี่ยมีลูกพลับกี่ลูก12 ผลมี 3 ถุงนะครับ12 หารด้วย 3 นะครับ12 ผล ใน 3 ถุงนะครับ3 หาร 3 ได้ 1 3 หาร 12 ได้ 4 คำตอบก็คือ 4 ผลต่อ 1 ถุงนะครับนี่คือความหมาย แบบฝึกหัดนี้คุณครูได้อธิบายวิธีการเขียนหน่วยแล้วในแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะครับใน 4.2 นะครับให้นักเรียนไปทำความเข้าใจในแบบฝึกหัดนั้นอีกทีก็ได้นะครับ เราก็จะได้ 4 ผลนะครับสรุปว่า 4 ผล 4 ผลนะครับ 3 ถุงมันก็เลยเป็น 12 ผลนะครับ ดังนั้นเราใส่เลข 4 เข้าไปนะครับ 4 4 4 4 นะครับก็คือ 4 ผลแล้วก็มี 5 ถุงนะครับย่อมจะได้เท่ากับ 20 นะครับ 20 ผลนะครับ ทั้งหมดที่ เป็นลูกพลับนะครับ ตุนซื้อปลานะครับตุนซื้อปลา มา 4 ตัวจ่ายไป 48 บาทต่อมาเพิ่ม ซื้ออีก9 ตัว นะครับจากร้านเดิมต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็ต้องหาก่อนว่า อันนี้จ่ายอีกเท่าไหร่หมายถึงว่า คิดแค่อีก9ตัวเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ เราต้องคิดก่อนว่า1ตัวมันกี่บาทแล้วเราก็เอาไปคูณ9นะครับ4ตัวนะครับ มีปลา4ตัวคุณครูเขียนเป็นรูปภาพแล้วกันปลา4ตัวนะครับ ปลา4ตัว เป็นเงิน4ตัวนะครับเป็นเงิน48บาท48บาทนะครับคุณครูก็เอา48หารด้วย4นะครับ48บาท หารด้วย4ตัวนะครับ หรือว่าเราจะพูดว่าต่อตัวนะครับ48บาทต่อ4ตัว เราพูดอย่างนี้ได้นะครับ48บาท ต่อ4ตัวคุณครูขยายความให้นะครับนักเรียนจะได้เกิดความเข้าใจชัดเจน แล้วเราก็อะไรหาร48ได้หาร4ได้ก็คือ4นะครับ4 1 4 42ก็เป็น48ความหมายก็คือ อ่านว่า12บาทนะครับ ต่อ1ตัว1ตัวก็คือ12บาทนะครับคุณครูก็จะเขียนตรงนี้ครับ12บาท ต่อ1ตัวนะครับแต่ว่าเราไม่นิยมเขียน1นะครับ เราเขียน12บาทต่อตัวต่อตัว เราพูดสั้นๆว่าต่อตัวแต่มันหมายความว่า12บาทต่อ1ตัว เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้เข้าไปนะครับ12นะครับ12บาทต่อ1ตัวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามี9ตัวนะครับนักเรียนเรามี9ตัว ถ้าเกิดเรามี9ตัว แล้วตัวละ12บาทนะครับมันก็เอา12คูณ9เข้าไปก็เป็น108บาทนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับนักเรียน เดือนที่แล้วครอบครัว ของเดชใช้น้ำประปา20หน่วย จ่ายค่าน้ำ300บาท เดือนนี้ครอบครัวใช้15หน่วยต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราต้องหาก่อนว่าหน่วยละเท่าไหร่300บาทนะครับ ต่อ20หน่วยนะครับ0ตัด0ก็เหลือ15บาทนะครับเรียนอันนี้เป็น212อันนี้คือ15บาทต่อหน่วยนะครับ หรือจะพูดแบบเต็มประโยคก็คือ15บาทต่อ1หน่วย ดังนั้น ถ้าเกิด15หน่วยนะครับ15หน่วยเนี่ยนะครับเราก็เอา15หน่วยครับไปคูณกับจำนวนหน่วยละ15บาท เราก็จะได้ทั้งหมดนะครับ115คูณ15นะครับ เราก็ได้225ถูกไหมครับ15คูณ15นะครับ225บาทนะครับคุณครูเขียนผิดนะครับ225บาทนะครับ ซึ่ง มีน้ำประปาทั้งหมด15หน่วยนะครับ จอเทนมสด2ลิตรนะครับ แก้วละเท่าๆกันได้8แก้วนะครับ ก็คือ2ลิตรมาได้8แก้วนะครับ ถ้าต้องการเทนมสด5ลิตร นะครับ โดยให้แต่ละแก้วมีปริมาณนมสดเท่าเดิมจะเทได้กี่แก้วนะครับ2ลิตรเนี่ยได้8แก้วนะครับนักเรียนก็คือหมายความว่า2ลิตรนะครับ ต่อ8แก้วนะครับต่อ8แก้วถ้าเกิดคุณครูตัดกันเนี่ยเอามาหารกันเนี่ย2 1 2 2 4 8ได้1/4หรือ ถ้าเกิดเอา4หาร1 1/4ก็คือเอา4หาร1ก็ได้ 0.25 0.25 ลิตร ต่อ ขีดนี้คือต่อแก้ว หรือแปลว่าต่อ1แก้วนะครับ1แก้วเนี่ยใช้เท่านี้นะครับ1แก้วใช้เท่านี้นะครับ นักเรียนครับ5ลิตรเอามา5ลิตรนะครับ2ลิตรได้8แก้วนะครับ2ลิตรได้8แก้วหมายความว่า เราจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ2ลิตรได้8แก้ว เราจะพูดว่าเอา8แก้วเนี่ยหารด้วย2ลิตรนะครับหารด้วย2ลิตร มันก็จะได้4แก้วต่อ1 4คุณครูเขียนอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้คุณครูคิดแบบ หลายๆแบบนะครับให้นักเรียน8แก้วต่อ 2 ลิตรนะครับ ก็สามารถพูดได้ว่าได้4แก้วต่อลิตรนะครับ4แก้วต่อลิตรนะครับ หรือต่อ1ลิตรความหมายเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดมี5ลิตรนะครับนักเรียน5ลิตรนะครับ ก็คือ4แก้วได้1ลิตรนะครับก็คูณ5เข้าไปคูณ4เข้าไปมันก็จะได้20แก้วนะครับ20แก้ว จากการใช้นมไป5ลิตรนะครับ20แก้ว เท่านี้นะครับนักเรียน คือคิดอย่างนี้แล้วมันก็ใช่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่คำตอบที่โจทย์ต้องการเราก็คิดแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับนักเรียนอย่าไปตกใจว่าคิดแล้วมันไม่ใช่มันเราก็อย่าไปหยุดนะครับเราก็คิดต่อนะครับคุณครูก็อันนี้คุณครูก็ไม่ใช้นะครับ แต่ว่ามันก็ถูกนะครับ คุณครูก็จะใช้อันนี้เพราะว่ามันตรงกับคำถามที่เขามีนะครับ ต่อมานะครับน้ำเชื่อม8ขวด ทำน้ำผลไม้ได้200แก้ว น้ำเชื่อม18ขวดนะครับจะทำน้ำผลไม้ได้กี่แก้วนะครับ คือ8ขวดเนี่ย200แก้วเราก็ต้องรู้ก่อนว่า1ขวดเนี่ยมันทำได้กี่แก้วนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ200แก้วนะครับ ก็คือ8ขวดนะครับ ถ้าเราตัดกันไปตัดกันมานะครับสิ่งที่เหลือมันก็คือได้เท่านี้แก้วต่อ1ขวดอันนี้สำคัญนะครับพอเรารู้ว่า1ขวดได้เท่านี้แก้ว18ขวดเราก็เอาไปคูณนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดจำนวนแก้วนะครับ8 1 8 8 2 16 8 5 40ได้ทั้งหมด25แก้วนะครับ ต่อ1ขวดนะครับนักเรียน ทั้งหมด25แก้วต่อ1ขวด ความหมายตรงนี้สำคัญมากต่อความเข้าใจนะครับ25แก้วต่อขวด หรือ อีกความหมายหนึ่งที่เป็นความหมายเดียวกันก็คือ25แก้วต่อ1ขวด1ขวด25แก้วคุณครูเขียน คุณครูพยายามอธิบายซ้ำไปซ้ำมานะครับ1ขวดนะครับคุณครูก็วาดรูปนะครับ1ขวดเท่ากับ25แก้วนะครับ ทีนี้เราก็จัดไปถ้าเกิดเป็น18ขวด18ขวด คูณด้วย นักเรียนดูนะครับคูณด้วย25แก้วต่อ ขวดถูกไหมครับ เมื่อเอามาคูณกันแล้วเนี่ย นักเรียนสังเกตว่ามันมีหารด้วยขวดอยู่ขวดตัดขวดนะครับคำว่าขวดตัดกับคำว่าขวดนะครับสมเหตุสมผลนะครับสิ่งที่เหลือไว้ก็คือหน่วยก็คือเป็นแก้ว แล้วก็นำ18มาคูณกับ25นะครับนักเรียน ซึ่งก็จะได้450แก้วนะครับนักเรียน นี่คือคำตอบสุดท้ายนะครับ ดินสอ6แท่ง15บาทนะครับ6แท่ง15บาท24แท่งกี่บาทนะครับ ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า1แท่งคือกี่บาท15บาท เท่ากับ6แท่งนะครับ6แท่งเราก็ตัดกันมันก็จะเหลือตอน1แท่งนะครับ6หารด้วย15นะครับถ้านักเรียนไม่คล่องนะครับนักเรียนก็ไปฝึกการหารนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ได้ 2.5 บาท ต่อแท่งนะครับ แล้วนักเรียนก็ทำไมครับ24แท่งนักเรียนก็เอา24ไปคูณ 2.5 บาทหรือ2บาท50 ตังค์นะครับ มันก็จะได้เท่ากับนะครับ 24.25 นะครับในที่นี้คุณครูจะไม่โชว์การคูณนะครับเราฝึกมาแล้วนะครับคุณครูจะเขียนขออนุญาตเขียนคำตอบเลยนะครับ60 บาทต่อ แท่งนะครับ ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่งคะแนนเต็ม60ได้51นะครับ ถ้าเกิด คะแนนเต็ม100จะได้กี่คะแนนนะครับ60คะแนนเต็ม60จะได้51คะแนนนะครับ60จะได้51 60นะครับ จะได้51คะแนนนะครับ แล้วถ้าเกิด100นะครับจะได้นะครับ100ก็จะได้51เนี่ยคูณกับ100นะครับส่วนด้วย60นะครับอันนี้เป็นวิธีเทียบบัญญัติยางนะครับ0ตัด0นะครับแล้วนักเรียนก็คูณกันนะครับ เอา51คูณ10แล้วก็หารด้วย นะครับหารด้วย6นะครับ หารด้วย6ซึ่งจะเท่ากับ85คะแนนนะครับ อันนี้เป็นวิธีเทียบบัญญัติยางนะครับนักเรียนสังเกตนะครับ60คะแนนจะได้51 60จะได้51แล้วถ้าเกิด100จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อันนี้ สิ่งที่เขาถามก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องคิดออกมานะครับ 490 กรัม แบ่งได้70ถุงนะครับ490 กรัมแบ่งได้70ถุง490นะครับ ได้70นะครับ ถุงนะ490 กรัมโอเคเขียนหน่วยด้วยถ้าเกิด210 กรัม เราจะได้กี่ถุงนะครับ เราก็เอาเทียบบัญญัติยางนะครับ490ได้70 210นะครับ70คูณกับ210ตรงนี้ก็คือการคูณนะครับแล้วก็หารด้วย490นะครับ อันนี้ นักเรียนก็ ตัดกันนะครับ70คูณ210แล้วก็หารด้วย490นะครับก็จะได้30เลยครับ30ถุงนะครับ ปลาดุก8กิโล420ถ้าเกิด10กิโล8กิโลนะครับกกนะครับกิโลกรัมนะครับ420 บาท แล้วก็ ถ้าเกิด10กิโล10กกนะครับก็คือ420คูณด้วย10ส่วนด้วย8นะครับนักเรียนก็ เอา8ไปหาร10เลยก็ได้นะครับแล้วค่อยมาคูณ420นะครับ หรือว่าเอา420คูณ10ก่อนแล้วค่อยมาหาร8แต่คุณครูว่าเอา10หารด้วย8ก่อน จะดีกว่าทำให้ตัวเลขมันเหลือน้อยลงแล้วค่อยเอามาคูณที่หลังนะครับ420นะครับ หารด้วย8นะครับ525คำตอบนะครับคิดออกมาแล้วนะครับได้525 บาทนะครับ ต่อ8กิโลนะครับ ต่อกิโลนะครับ ต่อ10กิโลนะครับนักเรียน คือซื้อมา10โล8โลมัน420 10โลก็525 บาทนะครับ จบไปแล้วนะครับนักเรียนในแบบฝึกหัดนี้นะครับ เราก็ จะมาต่อในแบบฝึกหัด 4.4 ในวิดีโอถัดไปนะครับ